โยโยโยสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Build a Zoo นะครับ วันนี้ก็ มาครบแล้ว 500 แต้ม 500 ลูกอม ฮาโลวีนนะครับ 9 ID นะ ที่ผมทำไปตอนนี้ 9 ID <coughs> มา ก็วันนี้มากด กันเลยดีกว่า อยากรู้จังเลยหน้าตาจะเป็นยังไง มาดูกันหน่อย เฮ้ยเป็นหมวก อ๋อ เป็นหมวก แล้วก็เปิด โอ้โห ไหนขอดูหน้าตามันหน่อยสิ ไหนอ่ะ หน้าตาเป็นไงอ่ะ อ๋อ เป็นเหมือนหมวกเลยว่ะคนดู ผมไม่ดูชัด อ่ะ เนี่ย ดูดิ เป็นหมวกเลยนะ ถามว่าสวยไหมก็ สวยละมั้ง ก็สวยละมั้ง ก็ผมทำ3วันเสร็จนะ ก็คือผมรีนะครับ รีตรงเนี้ย นี่รีตรงนี้นะ ก็คือ วันแรกผมรี 99 Robux เนาะ แล้วก็รี 199 Robux นะครับ ทุกวันเลยนะ รีวันละ2รอบ 99 Robux กับ 199 Robux ทุก ID ด้วยนะ 9 ID อ่ะ นะครับ มันก็เลยจะได้ไวนิดนึงนะ มา เดี๋ยวเราไปกด ID อื่นกัน เดิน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  มาเลยมาเลยมาเลย เปิดใช้ครับ ปั๊บนะ ไหนวะไหนวะไหนวะ แล้วก็เปิดใช้ครับ เปิดใช้ แล้วก็เปิดใช้ ซื้อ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  โดมฮาโลวีนมาแล้ว ซื้อซื้อซื้อ คนแรกๆแน่นอน ไม่ต้องห่วง เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลย ก็คือมันรี7โมงเช้าผมก็นั่งทำเลยนะ เอามาแล้วมาแล้ว ซื้อต่อ ปึ๊บ แล้วก็ไปเปิด นี่ เปิด ซื้อ แล้วก็ไปเปิด ปั๊บ ไอดีนี้ ซื้อ ไปซื้อแลกดิ แลก และไอดีสุดท้าย เอาแลก แล้วก็เปิด ปึ๊บ ดูไอดี ไอดีนี้ เอ้า ทำไมพอบัฟหิมะแล้วมันหายอ่ะ ทำไมพอเป็นหิมะแล้วมันหายอ่ะคุณดู เอ้า เป็นหิมะแล้วโดมหาย ใช่ปะเนี่ย เอ้า ไงเป็นงั้นนะ เอา ไงเป็นงั้นนะ ไงเป็นงั้นนะ เอา ไงเป็นงั้นนะ อันนี้ก็ติดฮาโลวีนอยู่ เอาไงเป็นงั้นนะ เอาติดหิมะ เอาโอ้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะคร่าวๆโดมหิมะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สวยใช้ได้เลยนะ สวยใช้ได้เลย 9 ID ก็หมดไป หลายแบงค์เทาอยู่นะคุณดู หมดไปหลายแบงค์เทาอยู่ ก็ต่อไปนี้ก็กดขายแบบรั่วๆรั่วๆนะ เดี๋ยวก็จะมีเด็กก็บอกเฮ้ยพี่ ดูอีกแล้วเหรอไข่มาเยอะแยะ วันนึงออกไม่กี่ฟองหรอก เนี่ยเดี๋ยวก็บอกว่าเฮ้ยพี่ เสกโดมมาปะเนี่ย ใช่ครับน้องพี่เสกโดมมาครับน้อง ใช้เงินเสกอะน้อง เฮ้ย ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย โอ้ย ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย อันนี้ยังไม่ครบ ไม่เปิด เฮ้ยกดนกคู่ทำไมลง ไม่เอาไม่ซื้อ ได้อะไรบ้าง โอ้โห ได้อะไรดีๆเลย ไม่เห็นได้อะไรดีๆกับเขาเลย ปึ๊บ โห ได้ยากนะพวกเนี้ยพวกบัฟดีๆนะ สำหรับใครใหม่ อ่ะโอเคคร่าวๆก็ ประมาณนี้สำหรับโดม ฮาโลวีนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับผมน่าจะวันนี้นะ ประชาสัมพันธ์นะวันนี้นะวันที่ 20 นะครับวันที่ลงคลิปนะผมน่าจะลงเลยตอนนี้มันเวลาประมาณสัก4 โมงเช้าเนาะผมยังไม่ได้นอนเลย ก็ผมลงคลิปนี้ไปนะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับดูจนถึงท้ายไลฟ์นะ ก็ ผมจะขึ้นไลฟ์ประมาณ1 ทุ่มนะครับหลังจากผมไลฟ์หาค่าขนม หาค่าข้าวเสร็จนะครับ ก่อนลงไลฟ์ หรือว่าก่อนลงไลฟ์นะก่อนลงไลฟ์ผมจะ แจกของนะครับแจกสัตว์เลี้ยงตัวละแสนกว่าตัวละ 90,000 นะเพราะว่าผมทำคลิปแล้วเปิดแบบ ได้มาเยอะจัดเลยหลายร้อยตัวเลยนะครับก็คือ แจกลูกค้าแทบไม่ไหวนะถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็ ไปกดติดตามต่อผมไว้นะไปกดติดตามต่อผมไว้นะครับก็จะมีไลฟ์สดขายของปกติแหละแต่หลังไลฟ์ก็จะแจกให้นะครับ ใครสนใจไข่นะสนใจไข่บัฟฮาโลวีน บัฟหิมะนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ผมทิ้งบ้านฟ้าทิ้งต่อไว้ให้นะครับผม นะพร้อมฟักหรือเอาไปฟักเองก็ได้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ให้ดูโดมกัน นะ แต่ผมงงมากเลย พอ เขาเรียกว่าอะไร ฤดูกาลหิมะ ฤดูกาลหิมะ มันมาโดมจะหายนะ ผมไม่รู้ทำไมเป็นงั้น ผมก็ไม่รู้ทำไมเป็นงั้น อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันคนดูไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย